บทที่ 1809 ในไม่ช้าคนกลุ่มหนึ่งก็มาถึงห้องโถงใต้ดินที่กว้างขวาง ในเวลานี้ร่างวัยกลางคนสองคนซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้อง สั่นสะท้านไปทั้งตัว หนึ่งในนั้นคือหลัวซื่อหงหุ่นเชิดที่ตระกูลโยชิดะปลูกฝัง อีกคนเป็นนักฆ่าที่จ้างโดยหลัวซื่อหง คือคนที่ฆ่าแม่ของเซี่ยเหอ เมื่อเซี่ยเหอเห็นฆาตกรที่ฆ่าแม่ของตัวเองใบหน้าของนางก็เต็มไปด้วยความดุร้าย กัดฟันและพูดว่าฉันอยากให้แกตาย หลังจากพูดจบเธอก็ทำท่าบ้าคลั่งพุ่งเข้าไปต่อยเตะศอกเขานักฆ่าคนนั้น นักฆ่าที่ถูกพันธนาการไว้ไม่มีอำนาจต่อต้านใดๆเลยก่อนหน้านี้เขาถูกบอดี้การ์ดเงาลับทุบตีแทบตายแล้วและตอนนี้เขาไม่มีแม้แต่พลังที่จะต่อสู้กลับ ทำไม ทำไมแกถึงฆ่าแม่ของฉันทำไม เซี่ยเหอคำรามด้วยความโกรธเท้าของเธอก็เตะอย่างเมามันและร้องไห้ แม่ของฉันทรมานมาทั้งชีวิตและในที่สุดเธอก็สมควรได้รับพร แต่เธอก็ถูกแกฆ่าไอ้สารเลว เธออายุเพียง 55 ปีเท่านั้น เอาแม่ของฉันคืนมาเอาแม่ฉันคืนมา ในขณะนี้อารมณ์ของเธอพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ราวกับว่าความโกรธที่ถูกระงับมานานนับไม่ถ้วนได้ถูกระบายออกอย่างสมบูรณ์ หยางเฉินไม่เข้าไปแทรกแซงเพียงปล่อยให้เซี่ยเหอได้ระบาย ขณะที่เซี่ยเหอกำลังระบายความโกรธของเธอ หลัวซื่อหงที่อยู่ข้างๆเขาก็กลัวจนตัวสั่นด้วยความตกใจ เมื่อเฉียนเปียวชิงตัวเขากลับมาจากที่เขาไปมอบตัวกับฝ่ายราชการ เขาก็ถูกบอดี้การ์ดเงาลับซ้อมจนแทบตาย และตอนนี้เขาแค่ต้องการเอาชีวิตรอด หลังจากที่เซี่ยเหอระบายความโกรธของเธอแล้วก่อนที่เธอจะคลายความโกรธลงจู่ๆเธอก็มองเห็นไม้เบสบอลอยู่ข้างๆโดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเธอหยิบไม้เบสบอลขึ้นมาและกระแทกมันลงบนหัวของฆาตกร กูอยากให้มึงตาย เมื่อเห็นว่าไม้เบสบอลกำลังจะตกลงบนหัวของฆาตกร ฆาตกรก็ตะโกนด้วยความกลัว อย่าฆ่าฉัน เดี๋ยว ในขณะนี้ร่างของหยางเฉินก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเซี่ยเหอพร้อมกับคว้าไม้เบสบอล เซี่ยเหอผมรู้ว่าตอนนี้คุณโกรธและเสียใจมาก และต้องการฆ่าไอ้สารเลวนี้เพื่อล้างแค้นให้แม่ของคุณ และผมรับรองได้ว่าแม้ว่าคุณจะฆ่าไอ้สารเลวนี้ จะไม่มีใครมารบกวนคุณ หยางเฉินมองไปที่เซี่ยเหอด้วยสีหน้าซับซ้อนและพูดว่า แต่คุณเป็นผู้หญิงใจดีมีเมตตา เป็นผู้หญิงใจดีที่แม้แต่คุณจะเหยียบมดตายหนึ่งตัวคุณยังรู้สึกผิด คุณแน่ใจหรือว่าต้องการฆ่าไอ้สารเลวตัวนี้ ถ้าคุณต้องการให้มันตายผมจะฆ่ามันให้เอง เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินเซี่ยเหอก็หยุดอยู่ที่เดิมทันทีด้วยความเจ็บปวดไปทั่วใบหน้า และร้องขึ้นทันทีว่าคุณเป็นใครทำไมคุณถึงจะฆ่ามันเพื่อฉัน ทันใดนั้นหยางเฉินก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่ในเวลานี้เขาก็รู้สภาพจิตใจของเซี่ยเหอดี เพราะยังไงสักคนที่ถูกฆ่าตายก็เป็นญาติคนเดียวของเธอในโลกนี้ และญาติคนนี้ก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับหยางเฉิน ในเวลานี้ฆาตกรเริ่มกังวลและพูดด้วยใบหน้าที่หวาดกลัว สุภาพบุรุษคนนี้พูดถูกฉันเป็นแค่ไอ้สารเลวคนหนึ่งเท่านั้น แต่คุณเป็นดาราใหญ่คุณมีอนาคตที่สดใสและคุณเป็นผู้หญิงที่ใจดีและสวยงามมาก ไม่เหยียบแม้แต่มดคุณจะฆ่าฉันได้อย่างไร เซี่ยเหออย่าฆ่าฉันฉันรู้ว่าฉันผิดจริงๆได้โปรดปล่อยฉันไปฉันจะไม่กล้าอีกแล้ว เซี่ยเหอพูดด้วยความโกรธ อนาคตเหรอสมาชิกครอบครัวคนเดียวของฉันในโลกนี้ถูกแกฆ่าไปแล้ว แกกล้าบอกฉันเกี่ยวกับอนาคตได้อย่างไร ไอ้สารเลว แกฆ่าแม่ฉันทำไมทำไม เธอเป็นผู้หญิงที่ใจดีมากแกฆ่าเธอทำไม ในเวลานี้เซี่ยเหอมีอารมณ์อย่างมากและเกือบจะทรุดตัวลง หยางเฉินเต็มไปด้วยความกังวลใจและเขาไม่กล้าที่จะหยุดเซี่ยเหออีกต่อไป เพราะกลัวว่าการปิดกั้นของเขาเองจะไปกระตุ้นอารมณ์เธออีก ดังนั้นเขาจึงได้แต่ปล่อยให้เซี่ยเหอระบายความในใจของนาง ยังไงก็ตามเขาจะไม่ปล่อยให้เซี่ยเหอฆ่าฆาตกรจริงๆมิฉะนั้นเรื่องนี้จะกลายเป็นฝันร้ายของเธอไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน ในเหตุการณ์นี้มันเป็นเพราะเขาเอง โยชิเดโนะจึงต้องการลักพาตัวเซี่ยเหอเพื่อขู่เขาเป็นผลให้แม่ของเธอเสียชีวิต เขาเสียใจมากสำหรับเซี่ยเหอและเขาไม่ต้องการทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต ปังปังปัง เซี่ยเหอหยิบไม้เบสบอลขึ้นมาและฟาดไปที่นักฆ่าหลายครั้ง พร้อมกับตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวว่า ไอ้สารเลวทำไมแกถึงฆ่าแม่ของฉัน หลัวซื่อหงซึ่งแขนขาถูกมัดอยู่จู่ๆก็ตกใจจนฉี่รดกางเกง ได้โปรดอย่าตีฉัน ถ้าคุณตีฉันอีกครั้งฉันจะตายจริงๆ หลัวซื่อหงจัดให้ฉันลักพาตัวคุณ แม้ว่าฉันจะฆ่าแม่ของคุณโดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้ร้ายตัวจริงก็คือหลัวซื่อหงโน่น นักฆ่าวัยกลางคนตะโกนและพูด แม้ว่ากำลังของเซี่ยเหอจะไม่ดีนักแต่ก่อนที่เธอจะมาคนร้ายพวกนี้ก็ถูกบอดี้การ์ดเงาลับทุบตีจนตายไปครึ่งตัว เขามีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งทั่วร่างกาย และถูกเซี่ยเหอเหวี่ยงฟาดไม้เบสบอลลงมาหลายครั้ง เขารู้สึกว่ากระดูกในร่างของเขากำลังจะหักหมดแล้ว หลัวซื่อหงพูดด้วยความโกรธ ไอ้สารเลว แกหมายถึงอะไรฉันเป็นฆาตกรตัวจริงตรงไหนเชี่ย ฉันแค่ขอให้แกเชิญคุณเซี่ยกลับมา ใครขอให้แกฆ่าแม่ของเธอนี่หว่า เชี่ย นักฆ่าวัยกลางคนพูดอย่างโกรธเคือง คุณพูดแล้วไม่ว่าฉันจะใช้วิธีใดตราบใดที่ฉันสามารถพาเซี่ยเหอมาหาคุณได้ ภารกิจของฉันจะถือว่าเสร็จสิ้น หากคุณไม่ได้จัดให้ฉันทำสิ่งนี้ฉันจะฆ่าคนโดยไม่เจตนาได้อย่างไร หลัวซื่อหงและนักฆ่าฉีกหน้าออกจากกันโดยสิ้นเชิง ใส่ร้ายกันและกันด้วยวิธีต่างๆเพื่อความอยู่รอด ดวงตาของเซี่ยเหอเต็มไปด้วยความเกลียดชังเขากัดฟันและพูดว่าพวกแกสมควรตาย หลังจากพูดจบเธอก็เหวี่ยงไม้เบสบอลและมีเจตนาฆ่าที่รุนแรงในดวงตาของเธอ แกตายซะ ทันใดนั้นเธอก็คำรามและเหวี่ยงไม้เบสบอลในมือไปทางศีรษะของนักฆ่าวัยกลางคน แค่ฟาดไปที่ตัวของนักฆ่าเมื่อกี้ยังไม่ถึงชีวิตแต่ถ้าไม้เบสบอลถูกฟาดเข้าที่กระบาลของนักฆ่าฆาตกรก็น่าจะตายทันทีอย่างไม่ต้องสงสัย บูม หยางเฉินขวางหน้านักฆ่าโดยตรงและไม้เบสบอลก็ฟาดหยางเฉินอย่างดุเดือด ทุกคนตกตะลึงและเซี่ยเหอก็มองไปที่หยางเฉินอย่างไร้อารมณ์ บทที่ 1810 หยางเฉินจ้องไปที่เซี่ยเหออย่างจริงจังและพูดว่าเซี่ยเหอผมเสียใจจริงๆที่ป้าลู่ถูกฆ่าถ้าหากผมไม่ได้ทำให้ใครขุ่นเคืองใจอีกฝ่ายคงไม่ต้องการใช้คุณมาขู่ผมหรอก ผมเสียใจแทนป้าลู่มากแล้วหากเห็นคุณฆ่าใครสักคนตอนนี้มันจะกลายเป็นฝันร้ายไปตลอดชีวิตนะแน่นอนผมจะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังอีก หลังจากประหลาดใจสั้นๆเซี่ยเหอก็พูดด้วยความโกรธหยางเฉินสำหรับฉันคุณคิดว่าคุณเป็นใคร คุณมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับฉัน คุณถึงมาสนใจเรื่องของฉันไปให้พ้น หยางเฉินไม่ถอยเลยและถามด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าคุณต้องการฆ่าพวกมันด้วยมือของคุณเองเพื่อล้างแค้นให้แม่จริงๆหรือ เซี่ยเหอกัดฟันและพูดว่าใช่ฉันต้องการล้างแค้นให้แม่ของฉันเอง หยางเฉินเงียบไปครู่หนึ่งเขารู้ว่าเขาคงไม่สามารถเกลี้ยกล่อมเธอได้เช่นเดียวกับที่เซี่ยเหอพูดเขามีคุณสมบัติอะไรที่จะไปเกี่ยวข้องกับเธอในการแก้แค้น ทั้งสองเต็มที่ก็สามารถถูกมองว่าเป็นเพียงเพื่อนที่ดีที่สุดเท่านั้นถ้าหากเป็นมากกว่านั้นก็ว่าไปอย่างแต่แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนกันเขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะไปยุ่งกับคนอื่นเพื่อล้างแค้นให้แม่ของอีกฝ่ายใช่ไหม อย่างไรก็ตามเขายังคงไม่สามารถทนให้เซี่ยเหอต้องติดอยู่ในเงามืดไปตลอดชีวิตได้ จู่ๆประกายความคิดก็วาบขึ้นในดวงตาของหยางเฉินและเขาก็พูดอย่างเย็นชาฆ่ามันซะ ปังปังปัง เฉียนเปียวนำกลุ่มบอดี้การ์ดเงาลับที่แข็งแกร่งทุกคนชักปืนออกมาเล็งไปที่หลัวซืงและนักฆ่าวัยกลางคนและเสียงปืนก็ดังขึ้นในทันที หลัวซืงและนักฆ่าวัยกลางคนไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องขอและล้มลงจมกองเลือด ใบหน้าของเซี่ยเหอมืดมนสุดขีดเธอกำลังจะฆ่าฆาตกรเพื่อล้างแค้นให้แม่ทว่าพวกมันตายแล้วเหรอ หยางเฉินมองไปที่เซี่ยเหอและพูดว่าเซี่ยเหอผมรู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติที่จะทำเช่นนี้แต่ในฐานะเพื่อนผมต้องทำสิ่งนี้แม้ว่าคุณจะเกลียดผมผมก็ต้องทำแบบนี้ขอโทษด้วย เซี่ยเหอเงยหน้าขึ้นมองหยางเฉินด้วยความโกรธและพูดว่าทำไมคุณถึงทำเช่นนี้คุณฆ่าศัตรูที่ฆ่าแม่ของฉันในอนาคตฉันจะแก้แค้นได้อย่างไรฉันควรจะแก้แค้นหนี้เลือดนี้กับใคร หยางเฉินพูดอย่างใจเย็นถ้าผมไม่ได้ทำให้ใครขุ่นเคืองใจอีกฝ่ายคงไม่ต้องการใช้คุณมาขู่ผมดังนั้นตัวผมเองจึงถือเป็นฆาตกรที่ฆ่าป้าลู่ทางอ้อมเช่นกันถ้าคุณต้องการแก้แค้นก็มาลงที่ผมซะผมพร้อมแล้ว อารมณ์ของเซี่ยเหอแตกสลายเธอรีบลุกขึ้นและทุบหน้าอกของหยางเฉินอย่างรุนแรงร้องไห้พร้อมกับทุบตีคุณทำให้ใครบางคนไม่พอใจทำไมพวกเขาถึงใช้ฉันไปขู่คุณด้วย และทำไมพวกเขาถึงฆ่าแม่ของฉัน หยางเฉินยืนอยู่ตรงนั้นไม่แยแสปล่อยให้เซี่ยเหอทุบตีเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เขารู้สึกสงสารผู้หญิงคนนี้จริงๆแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาได้แต่เฝ้าดูเซี่ยเหอได้ระบายอารมณ์ ทันใดนั้นเซี่ยเหอก็ถอยหลังไป 2-3 ก้าวมองไปที่หยางเฉินด้วยความโกรธและพูดว่าคุณพูดถูกคุณเป็นหนึ่งในฆาตกรที่ฆ่าแม่ของฉันด้วยฉันอยากฆ่าคุณ ฉันต้องการล้างแค้นให้แม่ของฉัน หยางเฉินขมวดคิ้วด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกถึงเจตนาฆ่าจากดวงตาของเซี่ยเหอเซี่ยเหอต้องการที่จะฆ่าเขาจริงๆเหรอ เขาถามด้วยความกังวลเซี่ยเหอคุณเป็นอะไรไป ฉันจะฆ่าคุณฉันจะฆ่าคุณ ดวงตาของนางเป็นสีแดงเลือดและนางพูดพร้อมกัดฟันในเวลานี้ดวงตาของนางเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่รุนแรง ทันใดนั้นนางก็หยิบมีดสั้นบนโต๊ะข้างๆและพุ่งไปหาหยางเฉินฉันจะแทงคุณฉันจะแทงคุณ อาจเป็นเพราะก่อนหน้านี้หยางเฉินมีโอกาสแต่ไม่ จึงถูกเซี่ยเหอแทง ฟู่ จู่ๆมีดสั้นนั้นก็เจาะร่างของหยางเฉินและโลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะเงียบสงบลงฉับพลัน บทที่ 1811 ภาพนี้ทำให้องครักษ์พิทักษ์เงาลับตกใจโดยเฉพาะเฉียนเปียวที่มีสีหน้าตะลึงงัน เขาคิดไม่ถึงว่าเซี่ยเหอจะทำร้ายหยางเฉินได้และไม่เคยคิดว่าเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของเธอหยางเฉินไม่ได้คิดหลบหลีกเลยสักนิด เขารู้ดีว่าหยางเฉินนั้นแข็งแกร่งเพียงใดเว้นแต่หยางเฉินต้องการแบกรับการโจมตีจากเซี่ยเหอถ้าไม่อย่างนั้นเซี่ยเหอจะไม่สามารถแตะต้องหยางเฉินได้เลย พี่เฉิน เฉียนเปียวก้าวเท้าเข้ามาอยู่ตรงหน้าหยางเฉินอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันเขาก็คำรามใส่เซี่ยเหอคุณรู้ไหมว่าพี่เฉินได้เซ็นสัญญากับคนอื่นๆเพื่อยกเยี่ยนเฉินกรุ๊ปให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยคุณ คุณยังจะลงมือกับเขาอีกเหรอ ในเวลานี้เซี่ยเหอก็ถึงกับอึ้งไปเช่นกันเธอมองดูมีดสั้นที่เหลือเพียงด้ามที่ปักอยู่บนท้องของหยางเฉินด้วยสีหน้าเหม่อลอย น้ำตาของเธอพร่างพรายในดวงตาทั้งสองทันทีเธอเอามือกุมศีรษะตัวเองสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความรู้สึกผิด หยางเฉินฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเมื่อกี้อยู่ดีๆฉันก็อยากจะฆ่าคุณไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เซี่ยเหอน้ำตานองหน้าร้องไห้ไปพูดไปหยางเฉินคุณอย่าทำให้ฉันตกใจสิบอกฉันทีว่าคุณไม่เป็นอะไร หยางเฉินมองเธอด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนและพูดว่าผมไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวลผมจะไม่โทษคุณผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษคุณไม่ว่ายังไงผมก็เป็นคนทำให้แม่คุณต้องตาย ผมห้ามไม่ให้คุณฆ่าคนเพราะผมไม่ต้องการให้คุณมีเงามืดอยู่ในใจไปตลอดชีวิตผมหวังว่าคุณจะยกโทษให้ผมหลังจากการแทงครั้งนี้ที่ผมทำอะไรโดยพลการโดยการช่วยคุณฆ่าศัตรูที่ฆ่าแม่ของคุณ เซี่ยเหอสะอึกสะอื้นเอาแต่ส่ายหน้าไม่หยุด ในขณะนี้พลังแห่งวิถีบูที่น่าสะพรึงกลัวได้ปรากฏขึ้นในทันใด สีหน้าขององครักษ์พิทักษ์เงาลับเปลี่ยนไปอย่างมาก หยางเฉินสีหน้าเคร่งขรึมลงในทันทีถามอย่างเย็นชาว่านั่นใคร คนที่กำลังจะตายกล้าดียังไงมาถามว่าฉันเป็นใคร ทันใดนั้นเสียงของอีกฝ่ายก็ดังขึ้นวินาทีต่อมาชายชราในชุดคลุมสีเทาก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางผู้คนในขณะนั้นสีหน้าของหยางเฉินจริงจังขึ้นมาถึงขีดสุดเพราะพลังแห่งวิถีบูที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมานั้นแท้จริงแล้วคือลมปราณของแดนเหนือเทพขั้น8ในสภาพที่ดีที่สุดของเขาก็ระเบิดพลังระดับกึ่งแดนเหนือเทพขั้น8ชั้นต้นออกมาอย่างยากลำบากแล้ว แต่เมื่อครู่ก็เพิ่งถูกเซี่ยเหอแทงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่อาการบาดเจ็บนี้ได้บั่นทอนความสามารถของเขาลงไปอย่างมาก ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะระเบิดพลังระดับกึ่งแดนเหนือเทพขั้น8ชั้นต้นได้การระเบิดพลังได้ถึงระดับแดนเหนือเทพขั้น7ชั้นยอดได้มันก็ถึงขีดจำกัดแล้ว แต่คู่ต่อสู้ของเขาเป็นผู้แข็งแกร่งระดับแดนเหนือเทพขั้น8ที่ทรงพลังอย่างแท้จริง หยางเฉินหรี่ตาลงเล็กน้อยจ้องไปที่ชายชุดเทาแล้วพูดว่า ถ้าผมเดาไม่ผิดคุณต้องเป็นอาจารย์ของหวงจิ้นและหลิวเหล่ากล้วยใช่ไหม เมื่อกี้เพื่อนของผมหงุดหงิดมากจนลงมือกับผมเป็นฝีมือของคุณใช่ไหม ผู้แข็งแกร่งในชุดคลุมสีเทาแผ่ลมปราณแห่งความเกลียดชังออกมาเหมือนกับของหลิวเหล่ากล้วยในตอนแรกทุกประการ หลังจากผ่านการต่อสู้เอาเป็นเอาตายระหว่างเขาหวงจิ้นเจ้าเมืองเหมียวก็เคยเตือนสติเขาให้เขาระวังอาจารย์ของหวงจิ้นและหลิวเหล่ากล้วยให้มาก ในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งชุดเทากล่าวอย่างเย็นชาว่า ใช่แล้วเพื่อนของนายโดนฉันใช้วิชาพิษกู่ควบคุมดังนั้นจึงลงมือโจมตีนาย ไม่อย่างนั้นฉันก็ยังไม่รู้ว่าจะลดทอนกำลังของนายยังไงดีอย่างไรเสียนายก็เป็นผู้แข็งแกร่งระดับกึ่งแดนเหนือเทพขั้น8ชั้นต้น มิฉะนั้นด้วยความสามารถระดับนี้หากต้องการฆ่านายก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างนี้นี่เอง หยางเฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผู้แข็งแกร่งองครักษ์พิทักษ์เงาลับที่อยู่ข้างกายรวมถึงเซี่ยเหอล้วนตกตะลึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซี่ยเหอเธอไม่เคยคิดจะลงมือกับหยางเฉินมาก่อน เมื่อครู่เธอรู้สึกว่าสมองของตัวเองว่างเปล่าในทันใด เมื่อเธอรู้สึกตัวก็พบว่ามีดสั้นนั้นได้เสียบเข้าไปในท้องของหยางเฉินเข้าแล้ว ตอนนี้ถึงรู้ว่าตัวเองนั้นถูกวิชาพิษกู่ควบคุมจริงๆ เธอเป็นเพียงคนธรรมดาในเวลานี้หัวใจก็เต็มไปด้วยความกังวลและรู้สึกผิด ไม่รู้จักวิชาพิษกู่หรือสัมผัสวิถีบู๊ใดๆในเวลานี้เธอแค่รู้สึกตกใจมากในขณะเดียวกัน เมื่อกี้ถ้าเธอไม่แทงหยางเฉินหยางเฉินจะบาดเจ็บขนาดนี้ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าชายชุดคลุมสีเทาจะจัดการกับหยางเฉินได้ก็เพราะเธอแทงหยางเฉิน หยางเฉินมองไปที่ชายชุดเทาด้วยความสงสัยและพูดกับเฉียนเปียวว่าพวกคุณออกไปจากที่นี่ให้หมด เฉียนเปียวตะโกนทันทีทุกคนออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ด้วยเสียงโห่ร้องของเขาผู้แข็งแกร่งองครักษ์พิทักษ์เงาลับต่างพากันถอยกลับ เขารู้ว่าถ้าพวกเขายังอยู่ที่นี่ก็มีแต่จะกลายเป็นภาระของหยางเฉินเท่านั้นเมื่อพวกเขาจากไปหยางเฉินจะไม่มีอะไรให้ต้องกังวล เฉียนเปียวมองไปที่เซี่ยเหอแล้วพูดว่าคุณเซี่ยเหอกรุณาไปกับพวกเรา เซี่ยเหอกล่าวอย่างตื่นเต้นฉันไม่ไป ปัง เฉียนเปียวไม่พูดไม่จาลีลานักเอามือสับเข้าที่ท้ายทอยของนางสลบไปในตอนนั้นและถูกพาตัวออกไปได้สำเร็จ บทที่ 1812 ตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับเขาแล้วคนอื่นๆเป็นเหมือนมดตัวเล็กๆชายชุดเทาไม่ได้ขัดขวางการออกไปของคนอื่นเป้าหมายของเขาคือหยางเฉินเท่านั้น หยางเฉินกล่าวด้วยสีหน้าเย็นชาศิษย์น้องหลิวเหล่ากล้วยเป็นคนยังไงคุณก็น่าจะรู้ดี ถ้าเขาไม่ได้มายั่วยุผมก็จะไม่มีทางขัดแย้งกับเขา สำหรับหวงจิ้นเป็นผลลัพธ์สุดท้ายที่เขาต้องการ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำลายวิถีบู๊ของเขา เขาเป็นคนร้องขอความตายเองสุดท้ายวิถีบู๊ถูกทำลาย ในฐานะผู้แข็งแกร่งระดับแดนเหนือเทพขั้น8คุณคงไม่ใช่คนที่ไร้เหตุผลหรอกนะ ชายชุดเทายิ้มเยาะนายตั้งใจจะถ่วงเวลารอจนกว่าอาการบาดเจ็บของตัวเองจะดีขึ้นแล้วค่อยประมือกับฉันงั้นหรือ555จิตใจของหยางเฉินดำดิ่งลงทันใดเขามีความตั้งใจเช่นนั้นจริงๆด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันของเขาไม่ใช่คู่ประมือกับชายชุดคลุมสีเทาเลยสักนิด อย่างน้อยก็ต้องห้ามเลือดก่อนหากประมือกันในเวลานี้แม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะชายในชุดคลุมสีเทาได้เขาก็อาจจะตายเสียก่อนเพราะเสียเลือดมากเกินไป นายคิดดูไม่ง่ายเลยที่ฉันจะตัดกำลังความสามารถของนาย จะให้ฉันรอจนกว่าความสามารถของนายจะฟื้นตัว แล้วค่อยประมือกับนายยังงั้นเหรอ ชายในเสื้อคลุมสีเทายิ้มทันทีที่เขาพูดจบลมปราณแห่งวิถีบู๊ของเขาก็พุ่งทะยานสูงขึ้น และในวินาทีต่อมาร่างของเขาก็หายไปจากจุดที่เขายืน หยางเฉินรู้ว่าไม่อาจหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้ เขาไม่ลังเลใดๆเปิดตำราสงครามทันทีในเวลาเดียวกันดวงตาทั้งสองของเขาก็เต็มไปด้วยสีเลือด สายเลือดอันพุ่งพล่านถูกกระตุ้นขึ้นมาในทันที พลังแห่งวิถีบู๊ที่น่าสะพรึงกลัวก็แผ่ซ่านออกมาจากร่างกายของเขา ฆ่า เขาคำรามพลางก้าวเท้าวิ่งไปข้างหน้า ปัง วินาทีถัดมาร่างทั้งสองก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เกิดเสียงดังสนั่นขึ้น ชายชุดเทาชกเข้าที่บาดแผลที่หยางเฉินเพิ่งถูกเซี่ยเหอแทงเมื่อครู่ ในเวลาเดียวกันหยางเฉินได้เกิดความเจ็บปวดที่หน้าท้อง ราวกับว่ามีสิ่งของเจาะทะลุเข้าไป สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปในทันใด เขาอุทานว่าแม่งเอ้ยพิษกู 555 ชายในเสื้อคลุมสีเทาหัวเราะลั่น การโจมตีของเขาได้ผลถอยหลังออกไปนับ19พูดคุยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แกคิดว่าฉันจะโง่ถึงขนาดต่อสู้กับแกให้เหนื่อยเปล่างั้นเหรอ เพื่อจัดการกับแกเพียงพิษกู่แค่ตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแกจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น สุดท้ายอวัยวะภายในของแกก็จะหมดแรงเพราะถูกพิษกู่กัดกิน ไม่เกิน7วันแกจะกลายเป็นกองกระดูกสีขาว555 ทันทีที่ชายชุดเทาพูดจบความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็ถูกส่งมาจากบาดแผลของหยางเฉินทันที ใบหน้าของหยางเฉินซีดเผือดเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเหมือนมีมดอยู่นับล้านตัวในร่างกายของเขาที่กำลังกัดกินเลือดเนื้อของเขาอย่างบ้าคลั่ง หยางเฉินตอนนี้แกเจ็บปวดมากใช่ไหม รู้สึกว่ามีมดจำนวนนับไม่ถ้วนกัดกินอวัยวะภายในของแกอยู่ใช่หรือเปล่า ชายชุดเทาหัวเราะลั่นกล่าวขึ้น บอกได้เลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ในอีก7วันข้างหน้าความเจ็บปวดทรมานที่แกได้รับจะต้องเพิ่มมากขึ้นในทุกวัน พิษกู่ตัวนี้ถูกเลี้ยงมาหลายสิบปีแล้ว ถ้าจะคำนวณอย่างละเอียดจริงๆมันมากกว่าอายุของแกซะอีกมันเกิดก่อนแกแกอาจจะเรียกมันว่าพี่กู่ก็ได้55ผู้แข็งแกร่งที่อยู่ต่ำกว่าระดับแดนเหนือเทพขั้น9ทันทีที่ถูกพิษจะไม่มีทางทำลายมันได้ทำได้แค่รอความตายเท่านั้น หยางเฉินพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดของพิษกู่ที่กัดกินเลือดเนื้อของเขาจ้องมองไปที่ชายชุดเทาแล้วพูดอย่างเย็นชาฆ่าผมเสียเลยดีกว่ามิฉะนั้นถ้าผมผ่านไปได้จุดจบของคุณจะน่าอนาถมาก เมื่อถึงตอนนั้นคุณจะต้องชดใช้ความเจ็บปวดที่ผมได้รับในตอนนี้เป็นร้อยเท่าพันเท่า ชายชุดเทายิ้มเยาะแล้วฉันจะรอดู พูดจบเขาก็หายตัวไปจากสายตาของหยางเฉิน พี่เฉินคุณเป็นอะไรไป ทันทีที่ชายชุดเทาจากไปเฉียนเปียวก็ลงมาถึงชั้นล่างพอเห็นใบหน้าซีดเซียวของหยางเฉินเขาก็ร้อนใจทันที เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าในเวลานี้ร่างกายของหยางเฉินสั่นเทิ้ม ใบหน้าขาวเผือดเม็ดเหงื่อผุดขึ้นมาบนหน้าผากเหมือนกับกำลังได้รับความเจ็บปวดอย่างมหาศาล หยางเฉินส่ายหัวเล็กน้อยและถามว่าเซี่ยเหอเป็นอย่างไรบ้าง เฉียนเปียวส่ายหัวยังสลบอยู่ยังไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นขึ้นมาเลยผมให้หมอตรวจเธอแล้วร่างกายของเธอไม่มีอะไรผิดปกติ หยางเฉินพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมหาหมอเทวดามาตรวจเธออย่างละเอียดสักคนเธออาจถูกพิษหมอธรรมดาทั่วไปจะตรวจไม่พบ เหตุผลที่เซี่ยเหอโจมตีเขาก็เพราะเธอถูกยาพิษกู่ของชายชุดเทาไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ลงมือโจมตีเขาเด็ดขาด ครับพี่ เฉียนเปียวรีบตอบทันที จากนั้นหยางเฉินก็ลุกขึ้นและกลับไปที่ยอดเมฆาเพียงลำพัง แต่เมื่อเขากลับมาถึงยอดเมฆาตัวเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากซีดขาว เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไอ้หลินตกใจมากที่เห็นหยางเฉินในสภาพนี้เธอรีบเข้าไปประคองหยางเฉินไว้ เฟิงเจียหยีก็เดินออกมาด้วย พลางพูดอย่างแปลกใจคุณถูกพิษกู่และเป็นยาพิษกู่ไร้หัวใจที่ร้ายแรงที่สุดด้วย พอเห็นหยางเฉินเธอก็มองเห็นจุดที่เกิดปัญหาในทันที ไอ้หลินถามด้วยความประหลาดใจอะไรคือยาพิษกู่ไร้หัวใจ แม้ว่าเธอจะเชี่ยวชาญด้านการแพทย์แต่เธอก็ไม่เคยรู้จักพิษกู่เธอรู้เพียงว่าสภาพของหยางเฉินตอนนี้แย่มาก เฟิงเจียหยีกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังที่เรียกว่ายาพิษกู่ไร้หัวใจก็เพราะว่าผู้ที่ถูกพิษจะอยู่ได้เพียง7วันเท่านั้นและใน7วันนี้จะทุกข์ทรมานจากการที่พิษกู่กัดกินหัวใจทุกวัน จนถึงวันที่7พิษกู่จะกัดกินหัวใจของผู้ถูกพิษอย่างสมบูรณ์ดังนั้นพิษกู่นี้จึงมีฉายาว่าไร้หัวใจ เมื่อได้ยินคำพูดของเฟิงเจียหยีไอ้หลินก็ถึงกับหน้าถอดสี คุณหมายความว่าหยางเฉินสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีก7วันงั้นหรือ หลังจากครบ7วันหากอาการของเขาไม่สามารถบรรเทาลงได้หัวใจของเขาจะถูกพิษกู่กัดกินจนหมดใช่ไหม เฟิงเจียหยีพยักหน้านอกจากนี้ยาพิษกู่ชนิดนี้ไม่มียาถอนพิษต่อให้เป็นคนปล่อยพิษกู่เองก็ไม่มียาถอนพิษ ดวงตาของไอ้หลินแดงก่ำเธอมองดูหยางเฉินที่กำลังเจ็บปวดพลางพูดว่าพี่เฉินคุณอดทนไว้นะ ฉันจะโทรหาเสี่ยวหวันเดี๋ยวนี้ทักษะทางการแพทย์ของเธอดีมากต้องรักษาคุณได้อย่างแน่นอน หยางเฉินรีบพูดตัดบทอย่ากังวลไปผมยังตายไม่ได้หรอก ตอนนี้เสี่ยวหวานพยายามฟื้นฟูจิตใต้สำนึกของหมาชาวอย่างเต็มที่หากตอนนี้ทำให้เธอเสียสมาธิเกรงว่าเธอจะทำอะไรได้ไม่ดีสักอย่าง ไอ้หลินพูดอย่างเป็นกังวลแต่คุณมีเวลาแค่7วันถ้าไม่สามารถรักษาให้หายได้คุณก็ต้องตาย หยางเฉินพูดด้วยใบหน้าฝืนยิ้มคุณสบายใจได้ผมดวงแข็งอยากตายก็ตายไม่ได้ง่ายๆหรอก ไอ้หลินอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้แต่ก็ถูกหยางเฉินตัดบทออกมาเอาละผมขอกลับห้องก่อนถ้ามีเรื่องอื่นๆค่อยคุยกันเถอะ พูดจบเขาก็หันหลังกลับไปที่ห้องของตัวเองทันที